อัปเดตรายได้หนังประจำสัปดาห์ หนังเรื่องไหนทำเงินไปเท่าไหร่กันบ้าง ไปชมกัน ไปเริ่มกันที่อันดับที่ 1 ครับ กับ Blue Beetle หนังฮีโร่น้องใหม่ล่าสุดจากค่าย DC เปิดตัวสุดสัปดาห์แรกไปที่ 25.4 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวครับ เมื่อเทียบกับ Shazam Fury of the Gods ที่เพิ่งประสบความล้มเหลวไปก่อนหน้านี้ โดยทำรายได้เปิดตัวไว้ที่ 30.1 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบัน Blue Beetle ทำเงินทั่วโลกไปแล้วที่ 43.4 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้างประมาณ 120 ล้านดอลลาร์ครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 2 ครับ กับ Barbie สัปดาห์นี้ทำเงินเพิ่มไปที่ 21.5 ล้านดอลลาร์ ยอดรวมในสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ 567.2 ล้านดอลลาร์ ทำให้บาร์บี้ขึ้นแท่นเป็นหนัง จากค่าย Warner Brothers ที่ทำรายได้ในสหรัฐสูงที่สุดตลอดกาล แซงหน้าเจ้าของสถิติเดิม อย่าง The Dark Knight ที่ครองตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ปี 2008 โดยทำรายได้ไว้ที่ 533.3 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันบาร์บี้ทำเงินทั่วโลกไปแล้วที่ 1,279.1 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 145 ล้านดอลลาร์ครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 3 ครับ กับ Oppenheimer สัปดาห์นี้ทำเงินเพิ่มไปที่ 10.6 ล้านดอลลาร์ ยอดรวมในสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ 285.2 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วที่ 717.8 ล้านดอลลาร์ ส่งให้ Oppenheimer ขึ้นไปติด1ใน 5 หนังทำเงินสูงที่สุดของผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลน โดยอยู่อันดับที่ 4 ของกลุ่มครับ ไปต่อกันที่อันดับที่ 4 ครับ กับ Teenage Mutant Ninja Turtles โกลาหลกลายพันธุ์ สัปดาห์นี้ทำเงินเพิ่มไปที่ 8.4 ล้านดอลลาร์ ยอดรวมในสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ 88.1 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกทะลุหลัก 100 ล้านดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอยู่ที่ 118.4 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 70 ล้านดอลลาร์ ซึ่งล่าสุดทางค่ายได้เปิดไฟเขียวให้สร้างภาคต่อแล้วนะครับ สำหรับเรื่องนี้ไปต่อกันที่อันดับที่ 5 ครับ กับ Stray ชีวิตหมาต้องไม่หมา หนังใหม่จากค่าย Universal Pictures เปิดตัวสุดสัปดาห์แรกไปที่ 8.3 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้วที่ 10.2 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 46 ล้านดอลลาร์ ส่วนที่ประเทศไทยหนังจะเข้าฉายในวันที่ 31 สิงหาคมที่จะถึงนี้ครับ ต่อไปเป็นหนังที่ไม่ได้จัดตามอันดับนะครับ เป็นหนังที่ผู้คนให้ความสนใจอยู่ เริ่มกันที่เรื่องนี้ครับ กับ Meg 2 The Trench อภิมหาโคตรฉลามร่องนรก เข้าฉายในสหรัฐไปแล้ว 17 วัน ปัจจุบันหนังทำเงินทั่วโลกไปทั้งสิ้นที่ 316.6 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 129 ล้านดอลลาร์ ซึ่งสัปดาห์นี้เริ่มทำกำไรให้กับค่ายแล้วนะครับ สำหรับเรื่องนี้ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปครับ กับ Talk to Me จับมือผี เข้าฉายในสหรัฐไปแล้ว 24 วัน ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปทั้งสิ้นที่ 46.1 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 4.5 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทำกำไรให้ค่ายได้เยอะเลยนะครับ สำหรับเรื่องนี้ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปครับ กับ Haunted Mansion บ้านชวนเฮี้ยนผีชวนฮา เข้าฉายในสหรัฐไปแล้ว 24 วัน ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปทั้งสิ้นที่ 85.2 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 150 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเข้าฉายเป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้ว แต่ยังทำเงินไม่คุ้มทุนเลยนะครับ สำหรับเรื่องนี้ ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปครับ กับ Mission Impossible ล่าพิกัดมรณะตอนที่ 1 เข้าฉายในสหรัฐไปแล้ว 40 วัน ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปทั้งสิ้นที่ 541 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 291 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วไป ประมาณเกือบ 20 ล้านนะครับ สำหรับเรื่องนี้ ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปครับ กับ The Last Voyage of the Demeter หนังแดรคูล่าฉบับล่าสุด เข้าฉายในสหรัฐไปแล้ว 10 วัน ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปทั้งสิ้นที่ 11.8 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 45 ล้านดอลลาร์ ส่วนที่ประเทศไทย หนังจะเข้าฉาย ในวันที่ 5 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปครับ กับ Sound of Freedom เข้าฉายในสหรัฐไปแล้ว 48 วัน ปัจจุบันทำเงินไปทั้งสิ้นที่ 177.6 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 14.5 ล้านดอลลาร์ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเรื่องนะครับ ที่ทำกำไรให้ค่ายได้เยอะเลยทีเดียว ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปครับ อินเดียนาโจนกับกงล้อแห่งโชคชะตา เข้าฉายในสหรัฐไปแล้ว 52 วัน ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปทั้งสิ้นที่ 375.9 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 295 ล้านดอลลาร์ ล่าสุดสื่อนอกได้คาดการไว้ว่า เรื่องนี้อาจขาดทุนถึง 100 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปครับ กับ Elemental เมืองอลวนธาตุอลเวง เข้าฉายในสหรัฐไปแล้ว 66 วัน ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปทั้งสิ้นที่ 458.3 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 200 ล้านดอลลาร์ อยากให้ทุกเรื่องเป็นแบบเรื่องนี้นะครับ ที่สามารถกลับมาทำกำไรให้กับค่ายได้ซะงั้น ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปครับ กับ Insidious The Red Door วิญญาณตามติดประตูผีผ่าน เข้าฉายในสหรัฐไปแล้ว 45 วัน ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปทั้งสิ้นที่ 185.9 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 16 ล้านดอลลาร์ ซึ่งกลายเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่ทำเงินสูงสุดของปี 2023 ไปแล้วล่ะครับ สำหรับ Insidious ไปต่อกันที่เรื่องนี้ครับ Spider-Man Across the Spider-Verse ผงาดข้ามจักรวาลแมงมุม เข้าฉายในสหรัฐไปแล้ว 80 วัน ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปทั้งสิ้นที่ 686.8 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 100 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทำเงินดีทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับ สำหรับหนังชุดไอ้แมงมุม ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปครับ กับ The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัย เข้าฉายในสหรัฐไปแล้ว 87 วัน ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปทั้งสิ้นที่ 567.5 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 250 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วไม่เยอะนะครับ สำหรับเงือกน้อย ปิดท้ายกันด้วยเรื่องนี้ครับ กับ The Super Mario Bros. Movie เข้าฉายในสหรัฐไปทั้งสิ้น 138 วัน ปัจจุบันทำเงินทั่วโลกไปแล้ว 1,355.1 ล้านดอลลาร์ จากทุนสร้าง 100 ล้านดอลลาร์ ซึ่งไม่รู้ว่าพี่แกจะยืดระยะไปถึงไหนนะครับ สำหรับเรื่องนี้ สุดท้ายนี้หากดูแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่อง และหากข้อมูลในคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ